เย็นเป็นสุขปราศจากโรคโควิดก็อย่าสิมาเบียดเบียนเด้อสิยังสี่ระบาดอยู่ในขณะนี้เนาะโยมแม่เด้อก็ขอให้อยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อแม่เด้อท่านตัวใดก็ขอให้ได้เตาโคงเพิ่มพุทธนุนขึ้นแล้วคือเก่าผู้ผู้นี้อาจิตใจใส่สถานที่มาร่วมอนุโมทนาบริจาคก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเงินไหลนองทองไหลมาอย่างบ่ขาดสายเด้อคันเป็นแม่ค้าแม่ขายก็ให้ขายของดีๆเด้อคนมาอุดหนุนอยู่ตลอดกาลเด้อ ผู้คนมีจิตใจใส่ศรัทธาที่มาร่วมอนุโมทนาเอาบุญเอากุศลร่วมทำบุญร่วมกับวัดป่าดอนสีมพร้อม ทำบุญกับ หลวงพ่อโต เรียกคนมาหลวงพ่อโตแล้วเนาะหลวงพ่อเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีสุขให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาอย่างบ่ขาดสายเด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อ ที่หลั่งไหลมาร่วมอนุโมทนาตามแต่กำลังและศรัทธาของญาติโยมผู้มีจิตใจใส่ศรัทธาที่มาร่วมอนุโมทนาตามแต่กำลังและศรัทธาของญาติโยม บานีสัญญายกไข่พรใสสิทธิเดียนเจนจะนาวาแล้วพรแก้วสีสองแล้ว ขอคุณสุขเลิศลำให้โยมแม่ผู้มาทานเจ้าได้มาย่อยองบอนสตางวางไว้ เจ้าได้มาท่านไว้เป็นพระใจได้ของของน้องแม่น้อ เป็นสตางแท้แท้น้อเจ้าจะแม่นเดียว ขอสวัสดีด้วยคุณพระธรรมไม่สู้ซอยให้เจ้าร่ำเจ้ารวยสรรเสริญยองยองเด้อเจ้าผู้พ้นทาน พวกก็เศร้ามากล้นให้แน่นอังข้างในเฮือนทั้งแรงเงินตากระดาษแดงขันใบแบ่ง ของแพร่เพื่องตั้งแต่ปู มูลมังตั้งแต่ปู คอยซื้อให้คำนำเจ้ายาสิไลขยมแม่นี่ละนางไปฟังเทศให้พ่อแทงทองคำไปฟังธรรมให้พ่อดอนินแก้วข้าได้ฟังธรรมแล้วกลับเมื่อฮือ ในพ่อของคุณข้าเด้อแม่เด้อมันนี้สอนสอนมาไว้ข่าวเรื่องจะอยู่เฮือน พ่อจะเพียรทำสร้างกินทานจะปังก่อนปัจจุบันพร้อมพร้อมให้น้ำฟองสวยถนอม ให้มีศีลหอมเอา และสาตนไปท่อสัวมีกินหอมอุดเอาไปเท่าทั่วกาย ขันยมแม่นี่เลยขันจะโยงยางใหญ่อย่าต่อยขันต่ำตีนขันอย่าเดินตามทางอย่าต่อยต่อขันต่ำตอง ยามจะได้ไปหน้าหูตาโอ้ แจ่มสว่าง
บ้านเฮามีผู้แห้งอบตมาจัก
เดือแม่เดือทางไปฟ้าไปใส่เวนหายาได้มี
ไปเบิ่งหัวเอิ้นบ่ได้เอิ้นว่าซั่น
ขั้นจะลาโลกมีห่อเวินเดิงสวรรค์
แก้มแม่แก้ว
ดวงวิญญาณพาดานสุนีละพันพน ทางดาบุญเจ้าก็สร้างกินดานเจ้าก็แต่ง ถึงสวรรค์ก็แรงแมง ดวงเจ้า ผู้สอนทานโอ้โอ้โอ้ ผู้สอนทาน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ น้อย
งาม
จักสวด
สายนี้ก็งามแล้วอาจารย์
ญาติโยมทำบุญ
อาไทยแน่โหนี่
เป็นก่อนยาวเนาะ
สายนี้เป็นก็งามแล้ว
ก่อนสำรวมญาติโยมกำลัง
เออกระซัง หัวอย่าเว่าจังซั่นไหน
หลั่งไหลมาอย่างบ่ขาดสายก็ขอให้ บุญคำนำสู่
แม่สมใจขัน
ไปถูกบาทเก่าอย่างเด้อ อ่า
โอ้ยจะมาโหบอกข่อยก็อยู่โรงเรียนดำรงวิทยานี่แหละเอ
อ่าญาติโยมบ้านไกลบ้านไกล อ่าคำว่าเรื่องบุญบุญถ้าคิดมาแต่ใจใจตั้งใจคำว่ามาทำบุญนะก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
อ อันนี้เด้ กะจังว่าบอก
อ่าท่านจะได้กระไดขั้นขึ้นสีวทาน
ตอนลงทาน
ได้ท่านสิบท่านหาตามศรัทธาบาเดวา ว่าแต่เจ้าท่านมาท่านจะได้กระไทยขั้นขึ้นสีวทานก็ขอให้เจริญเจริญได้โยมพ่อโยมแม่
ได้สิบปีแล้วข่อยสิเจ็ดสิบแล้วได้นี่ นี่กับพี่อ้ายที่ละนี่
โยมพี่โยมน้องเด้อเอาบุญเอากุศลน้ำตากัน
ท่านพ่อเพิ่นนี่ จ้า
ท่านจะได้ก็ขอให้แดงดาวโค เพิ่มพูนนูนไหลกว่าเก่าได้แม่เด้อ
จ้าโอ้ย
ท่านเงินพันเงินลอยก็ให้ไหลมาเป็นหมื่นผลได้แม่เด้อมื้ออื่นก็ขอให้โศกๆรวยๆลำๆรวยๆหลังไหลมายังบ่ขาดสายก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อ
แปดสิบเก้าสิบสิบ
มันเหลือมันเสียบบ่ได้ตัวนี้
โอ้ใส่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 บาทไปเลยครับ
ฐานยามเศร้ายามสวยและยามบายเด้อโยมเด้อบุญในหลายสายกันท่อนเกี่ยวเหนียวดึงให้เป็นทางคืนนี้ ทิ้งบอนพานิพาน
ซื้อยังครับ
ทวนพลาของพานมาเป็นยนต์ยา
พ่อใหญ่ทักษิณ
นขี่เมืองจะเมืองฟัง
ทักษิณ
อานิสงส์ทั้งหาให้มาเป็นมากว่าทางจอได้เที่ยว
เออ บัตรประคา
ไต
ราคาเนาะครับเนาะ
ลาตนาใจสามมาเป็นนายาไม่มานำลอบล้อมซ้อมสิ่งให้ลำเลือง
สามสิบบาทเนาะครับเนาะ
ทางสวรรค์คิงนิ่งให้เจ้าดิ่งขึ้นไปถึงท่านเติงยามได้ท่านที่กายปีซื้อ นี่ซื่นสมขึ้นมาลอมดอมกับท่านวัดนี้อานิสงส์ให้เสริญทรงคงแค่นี้ป่าถ้าพี่แทนพื้นให้คนซาคนเวินเวิ
กินข้าวไอ้
ได้ยินมัน ได้หมื่นปีดอกคุณโยมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังบ่ทันได้ ผมยังบ่ทันได้ว่าขอสิประชุมเงินอันเฮ็ดศาลาก็สิเว้าเลยอยู่อ้าย บ่ทันได้ว่างเปล่าเลย
โยมได้ออกมาทานให้ได้มาความทำบุญเป็นกุศลเด้อโยมนี่เพิ่งบุญกันเด้อเจ้า
ว่าสิต่อเติมศาลาไว้เนี่ยประชุมมือมือนี่ว่า
ให้ในดาวในห้องสวรรค์ทองกันเด้อแมว
ผมก็ว่าสิบอกน้ำเจ้าอยู่ เขายังยากอยู่
ให้ได้เกิดพระสันฟ้ากันเมื่อนา
ที่ภาษาเราที่มางานอสว
เลยครับเปิดดูดัง
สู่สวรรค์เด้อคุณโยมโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยน้อง อ่ะก็ขอให้เจริญเจริญเด้อ อ่าฟังเทศฟังละอันนี้ไปเรื่อยๆก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อาท่านจะได้ก็ขอให้เพิ่นได้เตาโคงผู้พูนนนกระไดกุเก่าผู้มีจิตใจใสสุธาที่มาร่วมโมทนาบริจาคก็ขอให้ลำลำรวยๆเงินไหลน่องทองไหลมายามบ่ขาดสายเด้อจ้า
สาธุ
อยู่วัดนาที่ท่องเพชรเจริญนะโยม กันสู้สีสวัสดีกันสายาสีนี้ขันไพ่ลายมาไพ่มาไพ่มาไพ่โอ้ยแต่งไพ่โยมเด้อสถาลายท่วมความหายภายเนี่ย โยมทานมือนี่บุญลังทะไหลน้อง ส่วนเงินเหลือทองแก้มทองทั้งของเจ้า ข้าในนาไข่เข้าสมบูรณ์โอนมังขายเอาเงินสู่มือสอบ
เป็น
ตั้งแต่งขาย
ผู้ชุมนาเด้ อไม่ออกไม่ออก
ยาสิมีผู้หลายมาแบ่งแย่งกับสิ่งของ
บ้านไหน ยังไม่รู้เลยท่านอีกแล้ว
มันเหม็นมีทวง กายามีขโมยปวงเคยมายืมเงินบานกำไรกำไรดีดอกเบี้ยปง
ท่านยังมาไม่หมดอ่ะมันก็
เงินเต็มทงกองทนเลยเขาเอ่
ไม่ใช่มากันนั่น
ว่าแต่รวย โอ้ ยว่าแต่รวยเด้อคุณโยม โอ้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยน้อย
เอามามา มามา มาเห็นงานนี่เจ้า
อาจะให้เจริญเจริญเด้ออาเราสลับคนบอกเป็นเนาะ
เขียนตามปล่อยผ้าเขียนนี่ละ
จ้า
เขียนไปแล้วก็
อาญาติโยม
แต่คนมีก็
กำลังหลั่งไหลมาร่วมอโมทนา
รับเด้อ รับเงินแล้วนี่
อาบุญอกุศลนำจัด ท่านจะได้ก็ให้ได้กับโคมเพิ่มพูดนุ้นกระไหลกเก่าเด้อผู้เป็นจิตใจใส่สถา ท่านเงินสิบเงินเศร้าให้ไหลมากก็เป็นลอยเงินพอจะแม่เด้อท่านเงินพันเงินลอยให้ไหลมาเป็นหมื่นเด้อแต่ไปเศร้า
ไม่เพียงมาจะดู รับจากโดย เจตนามาถวายพระก็
ขอให้เจ้าพ่อแต่เงินเด้อก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรือง อาญาติโยมอาที่หลั่งไหลเข้ามาเนาะก็นี่ก็สี่สิบโมงแล้วเนาะก็ขอให้เป็นเจริญเจริญจะจากโรคภัยไข้เจ็บไข้เจ็บก็อย่าสิได้มาเบียดเบียนญาติโยมชาว
พยาบาลบุญชัยหันเจ้าเมื่อเราไปจากดูแลเราก่อน
บ้านนาตาลหรือว่าอำเภอนาตาลของเขาก็ขอให้เจริญเจริญเด้อท่านเท่าใดก็ขอให้เพิ่นได้เตาโคกเพิ่มพุทธพุทธอะไรกว่าเก่า
ฮะ บุญใส
เด้อโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้อง
เราอยู่ ดูแลเราแล้วน้ำเด้อครับ
ท่านผู้เล็กผู้น้อยก็ได้ต่อยตีมกันเพิ่นว่า
วัดเรา
โยมดาวมาด้านไหนได้เมื่อวานทำบุญเป็นกุศลแด่โยมในเพิ่งบุญกระเด้อเจ้า
สวัสดีครับพ่อเออหวัดดี
ให้ในเราในห้องสวรรค์
มารอนานแล้วหรือยังเนี่ย มานานแล้วอะไรต่อมิอะไรพอทำเสร็จหมดแล้วจัดฉากหมดแล้วเสร็จแล้ว
กันเด้ อแม่นาง
ประเคนเชิญเทพไหว้ครูเรียบร้อย
ให้ได้คืนกันสันฟ้า
อุ้ยเรียบร้อยทุกอย่างเอาละเราก็คงจะเริ่มกันแล้วสิ
กันเมื่อนา
เอาเริ่ม
อวสานมันไทยศิลากันหันงอนเด้อยอมเด้ออยู่ทางการไว้พรไว้แต่เพียงเท่านี้ปีหน้าจังเสมี มีงานใหม่ปีหน้าพระลาทรงกันบนเรื่อง
อ้าวอ้าวอ้าว
จังสิมาไหวพรให้ท่านฟังจนตาค้า
พ่อทำไม อะไรพูดไม่ดัง
ง ฟังนี้เบิดงานแล้วเสียงคนหอคนแซวกองมินกีรีปีนี้เบิดเท่านี้ปีหน้าจังสิมี
เฮ้ยไม่ใหญ่ใจ เลือกที่นั่งเอาโอ้เอาที่นั่งแล้วแม่ไม่ใหญ่ใจนะ
อาตมาผู้นั่งว่าอยู่นี่ก็สิจากลานี่ถ้าบ่มีเขาหลังจังสิคืนขันมาเยี่ยม เตรียมไว้เดสถาเจ้าปีสิมาสตางบาทยาสนินมีตีไก่ให้เตรียมไว้บาทสตาง
หมอโทรกระโทษ
บุญสิเลอสีห่างคนก็ห่างฉันมีคนสิห่างฉันนี่เมื่อเรือละแม่คนเมา มวนกันงันก่อน ตอนศิลาลงไว้วางไม่หยุดทางจากไปทางบ้านนาทางพุ่นเพิ่นสิคอย ให้พ่อแม่พี่น้องยังขออยู่เพื่อราคา ลาคนเองคนอยู่ ให้อยู่ดีกันมีแบ่ง เวลาจวนจวมแจ้งแจ้งโอไทยสิคนโพ ปากอาโลประกาศฟองเสียงว่าสิห่างไม้ ดูกษัตริย์ต้นไม้สิไก่ห่างกันพ้องไผ่ ไม้สิลา ไล่ลาคือ ไปอยู่บนแก้มไป ท่านผู้หลายใส่กันมีงานสิมาซอยแม่นบอกเข้ากะสังไปสิมาว่าซอยงาน
เดี๋ยวเนี่ยเสียบยาลาคนพูดเสียบเสียบเลยยาลาเสียบเลย
อาตมากะสิขึ้นเมื่อบานภูมิสถานบ้านเก่าบ่ได้ยินอาโลงสิเจ้าขึ้นจะเมื่อบาน วัดนาเททองได้เจ้า เพิ่นเอานอนบ้านอยู่พวกพ่อแม่พี่น้องบ่ค่อยหูพอมันเวิงระหว่างทาง ขันโอกาสว่างเชิญไปเที่ยวกันเด้อโยมสมมติว่าลามตั้งงานต่างกันมีไว้ เอาละว่าไปหลายบ่ใหญ่กว้างคุณโยมกสินายว่าไปหลายอย่างคุณโยมดาปล่อยว่าแต่เพียงน้อยหน่อย อย่างยอมปล่อย แม่ละจมสั่งโอ้ย แม่ละจมสั่ง โอ้ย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 นอน อ่ะเดี๋ยวยาวอีกเนาะ อ่าบทสั้นเชิงเป็นไหนเนาะเชิงจะขึ้นเนาะ <laughs> อีกน้อยหนึ่งประสันโยมว่า
กำลังไฟออกกำลังถึง
อาก็ขออาจจะเป็นอวยพรซอย
กำลังอ้อขึ้นผู้ทายกันนะ
กำลังออกขึ้นเนาะปูเนาะ กำลังกำลังออกขึ้นเนาะปูเนาะ
เดี๋ยว
เป็นยังไงเสียงดีบ้าง
เดี๋ยวเด้อ
อะไรครับ
เสียงดีอยู่บ้าง
เสียงดีครับ
เอออยู่ อ่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้หากล่องก่อน
บานี้ข้าก็ส่องไหวพร ข้าก็วันคนเราไว้ซอยเรือผู้ทานแบ่ง ยาสิมีทางแห่งทันไปได้คือเก่าได้ยอมเด้อ ให้ขึ้นมาเหมือนทองเงินเจ้าให้ลังมา เปรียบเหมือนน้ำล้นฟ้าเนลอังทะเลหลวงเงินดังพวงไหลมา ยาสิมี
แบบพังคานก่อน
น้อยเวียง
นิมนต์ครับนิมนต์ทุกทุกรูปมาจากทุกทุกที่ปากทางมาแล
โอยภัยเป็นของให้ใครนี่เข้าพา จงสุขีขึ้นห้น้าขอผัว
ว โชคดีมีแต่ตัง
เจ้าจงอยู่ดี
เตรียมเด้อ
เมียของเจ้าว่านั้นลูกเกิดไม่ก็คือกันให้สุสันเวียนไป
อ้าวสาธุสาธุ ครับผมนะ
ยาสิมีกันมาต่อยกุศลบุญจงนำหอยให้เป็นพลอยยาเป็นเหียเป็นทองคำที่เหลืองอย่าเป็นพื้นแต่กลัวดิน
อาบเลย
เจ้าทำดีบ่สิ้นเวียนสัวประจำวันเจ้าจะมีเงินพันเงินคือกองลาง อายุดนอย่ามีเท่าอายุนานอย่ามีแก่อายุนานลอยเต่าให้ตัวเจ้าหนุ่มบ่สัง อายุได้ลอยเต่าให้เจ้าหนุ่มก็คือสาวอย่ามีเขาทั้งผม
ให้ลงท่านก่อน
ให้นังเขาอยู่ในน้ำเป็นคนงามอยู่ในห้องโลกาโลกลงให้มีภูมิกันต่อสู้ อย่ามีเรื่อง จงมาอยู่ดีเด้อคุณโยมโอ้ยโอ้ยโอ้ย น้อย อ่ะจบเสียงไว้ตัวนี้กัน กำลังลังไหลเข้ามากับสิขึ้นอ่านส่งกันเด้อเดี๋ยวสันเขาสันตาจะสิมาต่อเด้ออยากจงจะเป่าเมื่อก่อนเด้ออาแค่นี้คณะกรรมการเพิ่นเว้าต่อวันนี้โอ้ยเนาะเวลามาไหลเนาะอ่ะได้เวลาขึ้นอ่านส่งกันเด้ออ่ะแค่นี้ก่อนเนาะ